สยามในความทรงจำวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวภาคต่อของพระรถเมรี ที่หลังจากทั้งคู่มิได้สมหวังในความรัก และได้พลัดพรากจากกัน ก่อนนางเมรีสิ้นใจ ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่า ถ้าชาตินี้น้องตามพี่ไปไม่ได้ ขอให้ชาติหน้าพี่ตามมาหาน้องแทน ด้วยแรงอธิษฐานจึงทำให้รถเสนได้เกิดมาเป็นพระสุธน ส่วนนางเมรีได้เกิดมาเป็นมโนรา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านรับชมต่อในเรื่องพระสุธนมโนรา กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งชื่อว่า ปัญจลนคร ปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม ทรงพระนามว่าท้าวอาทิตยวงศ์ พระองค์มีพระมเหสีทรงพระนามว่าจันทาเทวี ซึ่งต่อมาได้ประสูติพระโอรสพระนามว่าพระสุธน เมื่อพระกุมารเจริญวัยขึ้นก็มีความเฉลียวฉลาด และรูปโฉมงดงาม ยากที่จะหาราชกุมารในแว่นแคว้นอื่นเทียบเคียงได้ ครั้งนั้นมีพญานาคราชตนหนึ่งนามว่าท้าวชมพูจิต มีฤทธิ์อำนาจมากสามารถนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อาณาจักรใดก็ได้ พญานาคราชเห็นท้าวอาทิตยวงศ์เป็นพระราชาที่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม จึงบันดาลให้เมืองปัญจลนครอุดมสมบูรณ์ มีฝนตกต้องตามฤดูกาล หากแต่เมืองที่มีอาณาเขตติดต่อกับปัญจลนคร คือเมืองนครมหาปัญจละ ซึ่งปกครองโดยพระราชาที่ไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม พระนามว่าท้าวนันทราช และจากการที่ทรงปกครองด้วยการกดขี่อาณาประชาราษฎร์นี้เอง จึงทำให้อาณาจักรของพระองค์ประสบกับความแห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพง เพื่อหนีจากความยากเย็นแสนเข็ญนี้ บรรดาประชาราษฎร์จึงพากันทยอยอพยพไปอาศัยอยู่ในเมืองปัญจลนคร ครั้นนั้นท้าวนันทราชจึงมีจิตริษยาท้าวอาทิตยวงศ์ และในขณะเดียวกันก็แค้นเคืองท้าวชมพูจิตนาคราช ผู้ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีใจลำเอียง ในขณะบันดาลให้ฝนฟ้าตกลงบนพื้นโลก และเพื่อล้างแค้นท้าวชมพูจิตนาคราช ท้าวนันทราชจึงทรงปรึกษากับปุโรหิต ผู้ซึ่งรับอาสาไปหาผู้ที่สามารถฆ่าพญานาคได้ และแล้วก็ได้พราหมณ์เฒ่าผู้ซึ่งมีมนต์วิเศษสูงกว่าพญานาคราช หลังจากได้รับทราบพระประสงค์ของท้าวนันทราชแล้ว พราหมณ์เฒ่าก็มุ่งหน้าไปยังสระใหญ่ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาคราช แล้วเป่ามนต์ลงบนสระใหญ่ยังผลให้น้ำปั่นป่วน และเกิดเป็นคลื่นลูกใหญ่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสระ ในขณะประกอบพิธีอยู่นั้น พราหมณ์เฒ่าก็ต้องเข้าไปในป่าเพื่อหารากไม้มาทำเป็นเชือกไว้จับพญานาคราช ด้วยอำนาจแห่งมนต์วิเศษของพราหมณ์เฒ่า ท้าวชมพูจิตจึงเกิดความรุ่มร้อนเหมือนถูกไฟเผา จึงต้องขึ้นจากสระแล้วแปลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่มเพราะรู้ว่าอันตรายได้เข้ามาใกล้ตนแล้ว แม้ตัวเองจะมีฤทธิ์เดชแต่ก็หาต้านทานพราหมณ์เฒ่าได้ไม่ ดังนั้นจึงคิดหาทางทำลายพิธีของพราหมณ์เฒ่าผู้มีจิตคิดกำจัดตน ในขณะเดินไปมาอยู่ในป่า ท้าวชมพูจิตในร่างของพราหมณ์หนุ่ม ก็พบเข้ากับพรานป่าผู้หนึ่งชื่อพรานบุญ ที่กำลังออกป่าล่าสัตว์อยู่พอดี จึงเข้าไปทักทาย และถามถึงบ้านเมืองของพรานผู้นั้น พรานป่าบอกว่าเขาเป็นชาวเมืองปัญจลนคร ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากเพราะได้รับความอนุเคราะห์จากพญานาคราช หากมีใครคิดจะทำอันตรายแก่พญานาคราช พรานป่าสาบานว่าเขาจะฆ่าบุคคลผู้นั้นเสียโดยไม่รีรอ ท้าวชมพูจิตดีใจมากที่ได้ยินเช่นนั้น จึงแสดงตนเป็นพญานาคราช และเล่าเรื่องภัยอันใหญ่หลวงให้พรานบุญฟัง พรานบุญเมื่อได้ฟังดังนั้นก็คิดทำลายพิธีของพราหมณ์เฒ่า โดยการยิงพราหมณ์เฒ่าตายด้วยลูกธนู ครั้นนั้นเมื่อพราหมณ์เฒ่าตายแล้วพญานาคราชดีใจมากและได้กล่าวขอบคุณพรานบุญที่ได้ช่วยเหลือตนไว้ แล้วก็ชวนพรานบุญไปเที่ยวชมนครใต้พิภพของตน พญานาคราชสัญญาว่าจะช่วยเหลือเมื่อใดก็ตามที่พรานบุญร้องขอ แล้วก็ได้มอบสิ่งมีค่าให้พรานบุญไปมากมาย พรานบุญจึงอำลาพญานาคราชและใช้ชีวิตอยู่อย่างสบาย แต่ก็ยังชอบล่าสัตว์อยู่ วันหนึ่ง ขณะที่พรานบุญเดินเข้าไปในป่าลึก ก็ได้พบกับพระฤาษีตนหนึ่งชื่อกัสสปะ ผู้ซึ่งเล่าเรื่องกินนรีให้เขาฟัง โดยปกติหมู่กินนรีจากเขาไกรลาศจะบินลงมาเล่นน้ำในสระอโนดาตทุกๆ7 วัน เมื่อพรานบุญเห็นความงามของกินนรี ก็คิดจะจับไปถวายแด่พระสุธนเพื่อเป็นของขวัญจากป่า แต่พระฤาษีก็บอกเขาว่าไม่มีหนทางจะจับนางกินนรีได้ นอกจากจะได้บ่วงบาศของพญานาคราชท้าวชมพูจิตเท่านั้น เพราะนางกินนรีสามารถบินได้รวดเร็ว พรานบุญจึงเดินทางไปพบท้าวชมพูจิตเพื่อขอยืมบ่วงบาศ ความจริงแล้วท้าวชมพูจิตนาคราชก็ไม่ต้องการให้พรานบุญขอยืมบ่วงบาศ เพราะจะเป็นบาปแก่ตน แต่เพราะพรานบุญเคยช่วยชีวิตตนไว้ให้พ้นภัยจากพราหมณ์เฒ่า และได้ทราบจากการใช้มนต์วิเศษของตนตรวจสอบดู ก็พบว่านางกินรีชื่อว่ามโนราและพระสุธนเป็นเนื้อคู่กัน ท้าวชมพูจิตนาคราชจึงยอมมอบให้ไป ณ เขาไกรลาศซึ่งเป็นที่อยู่ของกินนรและกินนรี มีท้าวทุมราชพระยากินนรปกครองอยู่ ท้าวทุมราชมีธิดากินนรี7 คน โดยมีนางมโนราเป็นธิดาองค์เล็ก ซึ่งพระพี่นางอีก6 องค์ล้วนมีหน้าตาเหมือนเหมือนกัน รูปร่างงดงามยิ่งกว่านางมนุษย์ มีปีกและหางที่ถอดออกได้ เมื่อใส่ปีกและหางแล้ว กินนรีก็สามารถบินไปยังที่ต่างๆได้โดยรวดเร็ว วันหนึ่ง นางมโนราและพี่น้องทั้งหกได้ไปเล่นน้ำที่สระอโนดาต โดยหารู้ไม่ว่าพรานบุญที่หลังจากได้บ่วงบาศจากท้าวชมพูจิตมาแล้ว กำลังแอบซุ่มคอยท่าดูอยู่ เมื่อสบโอกาส พรานบุญจึงได้เวียงบ่วงบาศคล้องคอนางมโนรามาได้ พรานบุญจึงได้นำตัวนางกลับไปยังเมืองปัญจลนครเพื่อถวายแด่พระสุธน ทันทีที่ทั้งคู่พบกันก็มีจิตรักใคร่ด้วยเคยเป็นคู่สร้างกันมาแต่ปางก่อน ท้าวอาทิตยวงศ์และพระมเหสีเองก็มีความรักใคร่เอ็นดูนางด้วย เพราะนางมีพระสิริโฉมงดงาม และการอบรมอย่างขัตติยนารี จึงจัดพิธีอภิเษกสมรสอย่างเอิกเกริกให้ทั้งสองพระองค์ พรานบุญเองก็ได้รับรางวัลอย่างงามเช่นกัน ในการนี้เองปุโรหิตจึงมีความแค้นเคืองนางมโนรา เพราะเขาเองต้องการให้บุตรสาวของตนอภิเษกสมรสกับพระสุธน แต่ว่าตอนนี้นางมโนราได้ทำให้ความฝันของเขาสลายเสียแล้ว จึงคอยโอกาสที่จะได้แก้แค้นนางให้จงได้ และแล้วปุโรหิตก็แอบไปคบคิดวางแผนกับเจ้าเมืองนครมหาปัญจละ เพื่อให้ยกทัพมาตีเมืองของตน และเพื่อขับไล่ผู้รุกราน ปุโรหิตจึงทูลเสนอให้พระสุธนเป็นผู้ยกทัพออกไปปกป้องพระนคร ด้วยวิธีนี้เองปุโรหิตก็จะได้มีโอกาสดีเพื่อที่จะกำจัดนางมโนราออกไปเสียให้พ้นทาง ในคืนวันหนึ่ง ท้าวอาทิตยวงศ์ทรงพระสุบินว่ามียักษ์ตนหนึ่ง เข้ามาในพระราชวังและพยายามจะควักเอาดวงพระทัยของพระองค์ พระองค์ก็ทรงสะดุ้งตื่นจากบรรทม ปุโรหิตจึงทำนายว่าข้าศึกจะเข้ามาในพระราชวัง และจะประหารพระองค์เสีย ประชาชนจะพากันเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า และเมืองหลวงก็จะถูกเผาผลาญไปจนหมดสิ้น ท้าวอาทิตยวงศ์ทรงได้ฟังดังนั้นก็ตกพระทัย จึงทรงรับสั่งให้หาทางแก้ไขโดยด่วน ปุโรหิตจึงกราบทูลว่าดวงชะตาบ้านเมืองไม่ดี จะต้องใช้สัตว์สองเท้าและสี่เท้ามาเพื่อทำพิธีสังเวยบูชายัญเพื่อสะเดาะเคราะห์ บ้านเมืองจึงจะอยู่รอดปลอดภัย ในขณะนั้นเอง คนสนิทของปุโรหิตก็เข้ามากราบทูลท้าวอาทิตยวงศ์ว่า ทัพหลวงที่พระสุธนยกออกไปถูกข้าศึกตีพ่ายแล้ว เพื่อเป็นการปัดเป่าลางร้าย ปุโรหิตจึงกราบทูลว่าถ้าจะให้พิธีมีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น จำเป็นต้องใช้สัตว์กึ่งมนุษย์กึ่งนกเช่นนางมโนรา ก็จะเป็นการบูชายัญที่ดีเยี่ยม ท้าวอาทิตยวงศ์และพระมเหสี ก็พยายามโน้มน้าวให้ปุโรหิตเปลี่ยนไปใช้สัตว์อื่นแทนที่จะใช้นางมโนรา แต่ปุโรหิตก็ยังยืนกรานเช่นเดิม ท้าวอาทิตยวงศ์เห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมือง จึงจำต้องทำตามที่ปุโรหิตแนะนำแต่พระองค์ก็ทรงรู้สึกสงสารนางมโนราเป็นอย่างยิ่ง และทรงคาดเดาไม่ถูกว่าพระโอรสจะรู้สึกเช่นไร เมื่อกลับจากทัพแล้วไม่พบภรรยาสุดที่รักของตน ในพิธีท้าวอาทิตยวงศ์ทรงให้ก่อไฟตามที่ปุโรหิตเสนอ แล้วให้ทหารไปทูลเชิญนางมโนรามาเพื่อเข้าพิธีบูชายัญ นางมโนราผู้น่าสงสารได้แต่ร่ำไห้คร่ำครวญถึงพระบิดา และพระสุธน บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ในขณะนั้นเอง นางมโนราก็พลันได้สติ และเกิดความคิดที่จะหนีจากการถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมนี้ นางจึงออกอุบายทูลขอท้าวอาทิตยวงศ์ว่า ขอให้นางได้รำถวายเป็นครั้งสุดท้าย เพราะนางเป็นกินนรีผู้ซึ่งรักในการร่ายรำ หลังจากที่ท้าวอาทิตยวงศ์ทรงอนุญาตแล้ว นางจึงขอปีกและหางมาสวมใส่ แล้วนางก็ออกร่ายรำด้วยท่วงท่าอันงดงาม ท่ามกลางฝูงชนอันเนืองแน่น ในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินอยู่ กับการเฝ้าดูการร่ายรำอันงดงามนั้นเอง นางมโนราก็ได้โอกาสหลบหนีโดยถลาบินขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที นางมโนราจึงรอดพ้นจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด และได้บินบายหน้าไปยังเขาไกลลาด ท่ามกลางความตกตะลึงของฝูงชนนั้นเอง หลังจากเหตุการณ์นั้น พระสุธนก็ได้ชนะศึก แล้วยกทัพกลับถึงพระนคร แต่ก็ต้องมาพบว่าภรรยาสุดที่รักของพระองค์ไม่ได้อยู่ในพระนครอีกต่อไปแล้ว พระองค์มีความเศร้าโศกอย่างสุดซึ้ง และหลังจากทราบความจริง ก็สั่งให้ประหารชีวิตปุโรหิตเสียในข้อหาทรยศ แล้วก็ทูลลาพระบิดาและพระมารดาออกตามหานางมโนรา แม้ว่าทั้งสองพระองค์จะพยายามทัดทานประการใดก็ไม่เป็นผล พระสุธนยืนกรานที่จะเสด็จไป เพราะตนไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากนางมโนรา พระสุธนจึงให้พรานบุญนำทางไปจนถึงสระอโนดาต แล้วได้เข้าไปนมัสการพระฤาษี พระฤาษีทูลให้พระองค์ทราบว่า นางมโนราได้แวะมาหาตน และได้สั่งไว้ว่าหากพระองค์เดินทางออกตามหานางก็ให้ล้มเลิกเสีย เพราะว่าหนทางลำบากและอันตรายมาก แล้วพระฤาษีก็มอบของสองสิ่งที่นางมโนราได้ฝากไว้ เพื่อมอบให้กับพระสุธน นั่นก็คือผ้ากำพลกับแหวน เมื่อได้เห็นของสองสิ่ง พระสุธนถึงกับร่ำไห้ พระฤาษีรู้สึกสงสารพระสุธน และบอกกับพระองค์ว่านี้เป็นผลบุญกรรมแห่งอดีตชาติ จึงทำให้ทั้งคู่ต้องพลัดพรากจากกัน แล้วก็ได้มอบผลยาวิเศษให้พร้อมกับชี้ทางไปเขาไกลลาดให้แก่พระสุธน พระสุธนจึงออกเดินทางไปเพียงลำพังโดยไม่ต้องการความช่วยเหลือของพรานบุญ ผ่านป่าทึบซึ่งมนุษย์ไม่สามารถจะผ่านไปได้ มีผลไม้มากมายซึ่งล้วนแล้วแต่มีพิษ ด้วยความช่วยเหลือของลูกลิง พระสุธนก็จะเสวยผลไม้ที่ลูกลิงกินได้เท่านั้น เมื่อมาถึงป่าหวายซึ่งไม่สามารถที่จะผ่านไปได้โดยง่ายเพราะล้วนแล้วแต่มีหนามพิษ พระสุธนจึงได้ใช้ผ้ากำพลห่มแล้วนอนนิ่งๆขณะนั้นนกหัสดีลิงเข้าใจว่าพระสุธนเป็นอาหาร จึงคาบพระองค์ไปไว้ในรังบนยอดไม้ ก่อนที่จะบ่ายหน้าไปหาอาหารเพิ่มอีก พระสุธนจึงได้โอกาสหลบหนีออกมาได้ แต่ก็ยังหวั่นพระทัยว่าจะมีอะไรรออยู่เบื้องหน้าอีก หลังจากเดินทางมาพักหนึ่งก็ไม่สามารถจะไปต่อได้อีกเพราะมีภูเขายนต์สองลูกเคลื่อนเข้ากระทบกันอยู่ตลอดเวลา โดยไม่เปิดช่องว่างให้พระองค์ข้ามไปอีกทางหนึ่งได้ แต่หลังจากไร่มนต์ที่พระฤาษีให้มา พระองค์ก็สามารถข้ามไปได้โดยง่าย จากนั้นพระองค์ก็เดินทางมาถึงอีกป่าหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยพืชและสัตว์มีพิษ พระองค์จึงใช้ผงยาวิเศษชโลมกาย เมื่อผ่านป่าพิษแล้วก็มาพบกับที่อยู่ของนกยักษ์ พระองค์แอบอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ต้นหนึ่งและรอเวลาค่ำในคืนนั้นเองได้มีนกผัวเมียคู่หนึ่งกำลังคุยกันถึงเรื่องการได้รับเชิญให้ไปร่วมพิธีล้างกลิ่นสาบมนุษย์ให้นางมโนรา ซึ่งจะมีขึ้นในวันรุ่งขึ้น พิธีนี้จัดให้มีขึ้นหลังจากนางมโนรากลับมาบ้านเมืองครบ7 ปี 7 เดือน 7 วัน หลังจากได้ยินนกทั้งคู่สนทนากัน พระสุธนก็ปีนขึ้นไปในรังนก และซ่อนตัวอยู่ในขนนกตัวหนึ่ง โดยรอเวลาให้นกไปยังภูเขาไกลล่า ครั้นนกมาถึงสวนก็บินไปเกาะบนต้นไม้ พระสุธนจึงเร้นกายออกจากขนนกแล้วซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ พระองค์เห็นเหล่ากินนรีกำลังนำน้ำจากสระอโนดาต เพื่อไปส่งน้ำให้นางมโนรา พระสุธนจึงแอบเอาแหวนใส่ลงในหม้อน้ำ ขณะส่งน้ำนางมโนราเห็นแหวนก็จำได้ นางก็รู้ทันทีว่าพระสุธนได้มาถึงเขาไกรลาศแล้ว นางมีความยินดียิ่งนักและออกตามหาพระองค์ จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกัน นางมโนราจึงได้พาพระสุธนเข้ามายังปราสาทของนาง ท้าวทุมราชทรงทราบข่าวและทรงเห็นใจที่พระสุธนมีความรักนางมโนราอย่างมาก มิฉะนั้นแล้วก็คงจะไม่เดินทางมาไกลท่ามกลางอันตรายนานับประการ พระองค์คิดว่าเจ้าชายหนุ่มผู้นี้จะต้องมีความเป็นอัจฉริยะและความสามารถเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังต้องทดสอบความรักที่พระสุธนมีต่อพระธิดาของพระองค์ ครั้นถึงวันทดสอบ ท้าวทุมราชได้รับสั่งให้กินนรีพี่น้องทั้งเจ็ด ซึ่งมีรูปร่างสิริโฉมงดงามและคล้ายคลึงกัน ออกมาร่ายรำเพื่อให้พระสุธนหาตัวนางมโนรา พระสุธนเองก็รู้สึกหนักใจมากเพราะทั้งหมดดูคล้ายคลึงกันยิ่งนัก ในขณะนั้นเอง พระอินทร์จึงลงมาช่วยโดยการกระซิบบอกว่า ถ้านางใดมีแมลงวันทองบินมาจับที่ใบหน้า นางนั้นคือพระชายาของพระองค์ เมื่อได้ฟังดังนั้นพระสุธนก็ยินดียิ่งนัก และได้เหลือบไปเห็นแมลงวันสีทองเกาะอยู่บนใบหน้าของมโนรา พระองค์จึงรีบดึงแขนของนางมโนรามาทันที เมื่อท้าวทุมราชและทุกๆคนเห็น ต่างก็มีความยินดียิ่งนักที่ได้เห็นทั้งคู่สวมกอดกัน พิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่จึงถูกจัดให้ทั้งสองพระองค์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากพิธีอภิเษกสมรสเสร็จสิ้นแล้ว พระสุธนก็ทูลขอพระราชานุญาตจากท้าวทุมราช ให้พระองค์และนางมโนราได้กลับไปเยี่ยมบ้านเมืองของพระองค์ ท้าวทุมราชทรงอนุญาตและได้ร่วมเสด็จไปยังเมืองปัญจลนครด้วย ท้าวทุมราชจึงได้พบกับพระบิดาของพระสุธน กษัตริย์ทั้งสองทรงแลกเปลี่ยนของขวัญ และร่วมเป็นพระสหายกันนับแต่บัดนั้น หลังจากประทับอยู่ในพระราชวังได้7 วัน ท้าวทุมราชจึงได้เดินทางกลับพระนครของพระองค์ ภายหลังพระสุธนก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ และใช้ชีวิตร่วมกับนางมโนราอย่างมีความสุขนับแต่นั้นสืบมา